One, two, three, come on!
Come on, come on.
ตายแล้วฉันลุ้นลุ้นลุ้นเช้านี้ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ2ขีดแดงปรึ๊ดเลยตายแล้วโตโต้เอ๋ยฉันก็นึกว่าฉันไม่ค่อยมีเชื้อแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตายตายตายเป็นก็สู้กันต่อไปดูแลตัวเองจนหายเนาะค่ะ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คนสุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะทุกๆกำลังใจดีๆนะคะที่ส่งเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทั้ง FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตอาการกันหน่อยนึงนะคะสำหรับโควิดโคโรนานะคะแต่สายพันธุ์ไหนเราก็ไม่อาจรู้ได้หรอกค่ะเพราะตอนนี้ที่เขาฮิตกันก็คือโอไมครอนเนาะค่ะ สำหรับแม่ย่าก็ตกอกตกใจจนช็อกเลยนะคะ โทรมาหาลูกชายเขาอย่างงู้นอย่างนี้ใหญ่เลยเราก็ถ้าเรารู้เรามีอาการก่อนเราก็จะไม่ไปบ้านท่านนะคะไม่ไปรวมตัวกันกับ พี่น้องตรงนั้นนะคะ เพราะว่าแกก็เพิ่งเสียพ่อปู่ไปนะคะพ่อปู่ก็ล้มหายตายจากเพราะโควิดโคโรนาแกอาจจะเป็นเดลต้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนั้นแกก็ได้รับวัคซีนกันแล้ว2เข็มนะคะก็มาติดทั้งผัวทั้งเมียแม่ย่าก็ฟื้นขึ้นมากินข้าวอะไรได้โอเคแต่พ่อปู่นะหายใจลงป่งลงปอดอะไรกินข้าวไม่ได้ก็เลยป่วยราวๆ2อาทิตย์ก็เสียไปตามคลิปก่อนๆนู้นนะคะ แต่ทีนี้ก็คุยกับแฟนอยู่ถ้าเราโรคไปติดแม่ย่าแฟนก็คงจะเสียใจมากเหมือนกันนะคะเพราะเราไปวันนั้นเราก็ไม่รู้เราก็ไม่มีอาการอะไรถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าเราเป็นไข้ตัวปวดหัวตัวร้อนเราก็จะไม่ไปหาพี่น้องนะคะ แต่มาวันนี้ ทุกคนก็ตรวจแล้วเพราะโตโต้กับแฟนไปวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะค่ะ3วัน4วันมาแล้วทุกคนก็เลยตรวจกันตรวจเองที่บ้านนะคะใช้เครื่องตรวจ แบบเร่งด่วนตรวจเองที่บ้านนะคะ น้องสะใภ้ก็ปกติพี่สะใภ้ปกติน้องสาวน้องเขย ปกติมีคนเดียวติดนะคะทุกคนขาพี่ชายของแฟน เพราะว่านั่งติดกันกับแฟนโตโต้นะคะนั่งโต๊ะใกล้ๆกันแล้วก้มไปคุยกันเรื่อยอะไรเรื่อยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพี่ชายแฟนคนเดียวที่ยังไม่ติดนะคะส่วนทางนู้นพวกพี่สะใภ้พวกลูกพวก ใครก็ติดกันหมดทุกคนแล้ว และก็สำหรับแม่ย่าเองแกก็กลัวหน่อยนึงเพราะว่าโตโต้ตอนที่แกทำกับข้าวนะโตโต้จะไปเดินรอบๆในครัวไปคุยกับแกเล่นนะคะ แกก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ก็ต้องก้มไปคุยกันใกล้ๆแกก็คิดเหมือนกันนะคะ แต่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แกก็ตกอกตกใจเพราะว่าพ่อก็เพิ่งเสียไปเพราะโควิดนี่เอง นะคะถ้าคนมีประสบการณ์มีอะไรเกี่ยวกับการสูญเสียเกี่ยวกับการป่วยหนักเพราะโควิดแล้วมันก็ตกอกตกใจหน่อยนึงจะเป็นสายพันธุ์ไหนเราก็ไม่อยากเป็นนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่เรื่องสนุกเนาะค่ะ โตโต้เองนะคะสำหรับอาการนะคะ ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่แฟนเริ่มป่วยขึ้นมา ตัวเองนะคะพูดถึงอาการตัวเองเพราะอาการแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะค่ะของโตโต้เองก็จะเป็นไข้รุมเบาๆไม่ขึ้นสูงมากนะคะไข้รุมๆหน่อยแล้วก็เมื่อวานกับวันก่อนก็เจ็บคอหน่อยๆนะคะ คัดจมูกนิดๆเมื่อคืนก็คัดจมูกนิดๆอาการเจ็บคอหายไปแต่รู้สึกว่าเหมือนมีเสลดในลำคอนะคะ นี่คือของโตโต้เองนะคะแต่วันนี้เมื่อกี้ ดันไปอาบน้ำนะคะทุกคนค่ะแต่ก็อาบน้ำอุ่นนะคะรีบอาบหน่อยหนึ่งทีนี้ก็เหมือนจะ ไข้ขึ้นนะคะ คลิปนี้ก็คงต่อนิดนึงนะคะติดตัดต่อหน่อยนึงนะคะเมื่อกี้เพื่อนเขาเอาไว้ อาหารมาให้นะคะเขามากดออดหน้าบ้านนะคะให้เขาขึ้นมาแล้วก็กดออดหน้าห้องหน้าอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เพิ่งเปิดไปเอานะคะพอดีใหญ่ไก่กับไข่ของโตโต้หมดพอดีค่ะ ก็เลยให้เพื่อนแฟนนี่แหละค่ะเขาไปซื้อที่ซุปเปอร์มาให้แล้วเขาก็โอนเงินโอนอะไรให้กันเรียบร้อยนะคะ เราช่วงนี้ก็ต้องกักตัวทำ หน้าที่รับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงสัก1 อาทิตย์ไปแล้วนู่นแหละค่ะค่อยว่ากันถ้าผลตรวจอะไรทั้งตรวจเองทั้งอยากไปตรวจที่ศูนย์ด้วยเพราะว่าแฟนต้องไปทำงานนะคะ โตโต้ก็จะต้องออกไปตรวจด้วยว่า ผลเป็นยังไงจะนี่จะนั่นหรือเปล่านะคะแต่สำหรับโตโต้เองที่ตรวจเมื่อเช้านี้นะคะทุกคนขอ สีแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ ตรวจเมื่อเช้านี้นะคะ ทีแรกก็ถ้าเราแหย่แต่รูจมูก วันแรกๆที่โตโต้ตรวจมันก็ไม่ค่อยขึ้นนิดเดียวนะคะแต่วันนี้แฟนบอกว่าเธอลองแหย่ลำคอด้วยซิเพราะเธอมีเสลดมีอะไร ยื่นเข้าไปเลยลิ้นลงไปหน่อยนึงกว้านหน่อยนึงซิแล้วก็มาแหย่จมูกต่อเลยแล้วก็ลงไปใส่นี่แล้วก็หยอดแล้วก็ตรวจ ไม่เคยเจอเห็นแดงขนาดนี้นะคะตกใจเหมือนกันนะคะทีแรกโอ้ my god ว่ากันไปเป็นแล้วก็รักษาและดูแลตัวเองก็สู้กันต่อไปสำหรับยาที่ตัวกินก็มีพารากับ ฟ้าทลายโจรด้วยก็น้ำขิงน้ำร้อน น้ำอะไรก็ว่าไปยังไงก็ดื่มน้ำร้อนเอยชาร้อนอะไรตลอดทั้งวันทั้งวี่ไปก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะ ก็สู้กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันทั้งเป็นกำลังใจให้แฟนด้วยโชคดีว่าเราเป็นไม่มากคนหนึ่งเป็นมากนะคะ อาการของแฟนก็ เย็นวันอาทิตย์ก็เริ่มไข้นะคะวันจันทร์มาก็ ไข้ก็38กว่าๆนะคะ มาวันอังคารก็38กว่าๆแล้วก็ไอหนักวันอังคารวันเดียวมาเมื่อคืนนี้ มาวันนี้ ไม่ค่อยไอแล้วค่ะแต่ก็ยังเป็นไข้รุมๆอยู่ก็โชคดีไปว่าไอไม่มากแต่ถ้าคนไอมากเหมือนพี่ที่เมืองใกล้กันแกบอกว่าแกไอจนเยี่ยวราดเลยนะคะบางคน 3-4 วันแล้วก็เหงื่อแตกแล้วก็ไข้แตกไข้แตนขนาดแก3 เข็มไปแล้วนะคะก็ยังติดขึ้นมาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันอาการ โรคผีบ้านี่ก็บ่คือกันจักคนนะคะคนหนึ่งเป็นนี่คนหนึ่งเป็นแบบนั้นคนหนึ่งเป็น2 วันหาย3 วันหาย บางคน2 อาทิตย์ก็ไม่หายก็มีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ก็ โตโต้ก็เพิ่งตรวจไปเมื่อกี้แฟนก็วัดประหลอดวัดอะไรไปได้ 37.6 นู่นแหละค่ะเกือบ38ก็รู้สึกว่าไข้รุมๆนะคะก็เพิ่งกิน พารากับ ฟ้าทลายโจรไปอีกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะคะให้แข็งแรงนะคะช่วงนี้ก็อาจจะอัปเดตอาการไปเรื่อยๆหรือว่าจะ ปล่อยคลิปสั้นไปด้วยเพราะว่าโตโต้ก็ทำ TikTok ด้วยอะไรด้วยนะคะอาจจะปล่อยคลิป TikTok อะไรผสมผสานกันไปก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสะทงเสถียรหมดแล้วร่างกายก็จะทำคลิปยาวๆมานั่งคุยจุดนู้นจุดนี้เหมือนเดิมเมาท์มอยหอยสังให้ฟังกันแบบเพราะๆนะคะตอนนี้ก็ ซอฟๆเบาๆกันไปก่อนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะอัปเดตอาการโควิดโคโรนานี้เรื่อยๆนะคะจนกว่าถึงวันหายนู่นละค่ะหายปกติ ยังไงก็ขอขอบทุกพระคุณทุกกำลังใจเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะไม่เจ็บไม่จนปลอดโรคปลอดภัยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะยิ้มสู้นะคะ ทุกๆปัญหาเนาะค่ะ